สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ น้องทรายทองนะคะ
ง่ายยังไงลม
วันนี้ก็พาน้องทรายทองออกมาเที่ยว
ลมเขา
เหมือนเดิม ไว้ไปนั่งไหนไหมนั่งแท่นหน่อยไหมนั่นเพื่อน
อะไรชั่วโมงอกโหลกอยู่แท้
นั่งแท่นคุยกันเลย
มีปลา
จะคุยกันว่ายังไงทีนี้
คุยกันจักหน่อยนี่คุยกันจักหน่อยกันพ่อ
คุยกันนะคะ พออารมณ์ดี
ชมวิวก่อนชมวิวก่อนเช็คอินก่อนเช็คอินก่อน
เช็คอินก่อน
เออคือข้อดูได้ไหม
ทีนี้มาเช็คอิน อ่าเช็คอินเช็คอิน
ดูไม่ได้ อ่ะเช็คนั่ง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 ด้วยกันนั่งด้วยกัน
<laughs> วันนี้ก็มาบอกรักแม่อีกแล้ว
นั่งด้วยกันเลยนั่งด้วยกัน
<laughs> อืม
นั่งด้วยกัน เช็คอินเช็คอิน ป้ายไปไหนแล้วป้าย
<laughs>
อ๋อเขาลืมไปแล้วป้ายเช็คอิน
อืม อ่ากินหญ้ากินหญ้ารถเข็นหนึ่งนะคะหญ้าหนู
รถ ขนเสบียงก็มาด้วย
<laughs> ใส่รถเข็นมาเลย
ไปไหนแล้ว
รถเข็นเสบียงพี่ควานก็ เบรกหญ้า
ตัวไหนเป็นตัวไหนเนาะนี่เนาะ
<laughs> อ่าแม่ก็กินหญ้านะคะ กินหญ้ารถเข็นเลย สายทองก็คุยอ้าวอ้าวมีความสุขหลาย ความสุขของพวกหนูนะคะ
อ่า
<laughs>
ฝนตกฝนตกสองวันแล้วฝนตกไม่ได้เที่ยว วันนี้ยังไงก็ต้องเที่ยวเด้อวันนี้เด้
พายุมานะคะฝนตกแรงทั้งวันเลย
อ
วันนี้ก็เริ่มมืดมาอีกแล้วนี่
น้ำมันขึ้นมาแล้วน้ำ อืม
ไม่กินหญ้าเลยบ่
อืม
คุยอย่างเดียว
เล่นอย่างเดียวเลยหนูไม่หิว หิวไหมหนูไม่หิว เออ ถูตัวถูตัวสปาเออ
เออถูตัวหน่อยค่ะต้นกระโดนนะคะยังไงจ๊ะต้นกระโดนใหญ่
เออ
กระโดนใหญ่ กระโดนใหญ่ อ่า
อืม อืม
มาเติมความหวานอะไรเนาะวันนี้เติมความหวานนะคะ
วันนี้มาจุดเช็คอินแล้ววันนี้
ออกมาทักทายแม่แม่อีกแล้ววันนี้ ทักทายแม่แม่ เอฟ ซี อีกแล้วค่ะ
เออ
ดูดู ดูนะคะ ดูนะคะ
น้องนั่งเล่นเออเรียนนี่เลย
โอ้มือมือมือ
หนูไม่เล่นเนาะหนูไม่เล่นหนูรู้เรื่องอยู่
<laughs> ดูแม่เหรียญ
อืม
โอ้คุณแม่เหรียญทำไมกินหญ้ามูมามแท้
ไปเล่นหลายหนเล่นหลายวันแล้ว ห่วงขาดหมดแล้ว เออซ่อมให้ใหม่อยู่เอาล้อมาใส่อีกใส่สามล้อเลย ให้เล่นแบบจุใจเลย
เออเล่นอะไรเล่นโอ้เล่นเล่นเล่นอะไรนี่เล่นจอมปลวก
เอ๊ะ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 
เอ้ยมีจอมปลวกด้วยนะคะ
อืม
มีจอมปลวกซะด้วย
แลนมานี่ไม่แลน แลนไม่ยืนมัน
ยืนอย่างนั้นแหละ
ตัวนั้นพัง
<laughs>
อาม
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 <laughs> อามอามเลยบ่
อามมัมมัมอามมัมมัม
ยืนวนกันไปวนกันมานะคะ
เอาเอานั่งโต๊ะนั่งโต๊ะคนละทีเอานั่งโต๊ะเลย ใจท้องนั่งเลยไม่นั่งจะคุย ยืด เออ
เล่นโคลนแต่เช้าเลยวันนี้
เออนั่งโต๊ะแล้วจะนั่งแล้ว
<laughs> นั่งโต๊ะละ
มีเก้าอี้แล้ว นั่งมาเนาะเก้าอี้เนี่ยเนาะ
นี่ดูทำดูทำ
เออ เออ
ทำอะไรลูกคัน
ทำอะไร
นั่นหรอบอที่ถู
คันคันท้อง อืมโอ้ตีถูอยู่พอดีเลย
ที่ถูยังพอดีแท้ทอง <laughs> ทำตรงไหนเปื้อนตรงนั้นนะหนูนี่
ไปตรงไหนเละตรงนั้นเลย
<laughs> ให้คุณแม่ไปกินใบกระดูนละ
กินไปคุณแม่เอ้ยใบกระโดน
เอานั่งก่อนทีนี้ วันนี้ก็ฝนจะมาแล้วนะคะ น่าจะมาอีกแล้วฝนตกอีกแล้ว
นั่งแล้ว นั่งแล้ว
นั่นนั่นแม่แหลนเอาหางตีตาหนูละ
เออ อืม
เอามาให้พ่อดูก่อนพ่อไปดูหน่อยตาเป็นยังไงบ้างนี่
อืม
เจ็บหรอวะนี่ไม่หางแม่แหลน
แล้วมาแล้วแล้วมาเด้อ โอ้ยเก็บลงไปไหนเนาะ
ดินกำลังอ่อนด้วย
อืมดินกำลังนิ่มด้วย
<laughs> เออเล่นโพนกระโดนนี่แหละเรา
อืมขอหวยขอหวย
<laughs> ขอหวย
อาศัยทองขอหวยหน่อย
แม่บอกว่าอยู่แม่ว่าบอกหวยแม่หน่อยพูดอย่างนี้นี่ บอกหวยได้หรือเปล่าแม่ว่า
มานี่มานี่
บอกหวยได้หรือเปล่า
นั่งไม่ได้ เขาขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ สละ
บอกหวยได้หรือเปล่านี่พูดบ่อยนี่บอกหวยแม่แม่หน่อยเร็ว <laughs> แม่แม่มาบอกหวยแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยเร็ว จะได้มีคะแนนซื้อขนมให้หนูกิน
ไปถูตัวกับคุณแม่ไปไป กับป้ากับ
น้ำผากคือแดงๆน้ำผาก
ต้นกระโดนด้วยมันเป็นสีของ ถูต้นกระโดนมัน สีแดงๆ
ไหนหน้าไหนหน้า ไหนหน้าหนูหน้าแดงหน้าแดง เปิดกระดูนถูหน้า
อืมนี่วนทำไม
<laughs> วันนี้ไม่ไปไหนนะคะอยู่ทั้งแพ็คเลยนะคะ อยู่เป็นแพ็คเลยวันนี้ โอ้แม่แหลนอย่าดึงแม่แหลนอย่าดึงสายอย่าดึงสาย
ปะแลนปะปะ
ปะสายลูก
ปะนะ
สายโทรศัพท์ หาสายทองดีกว่า แม่แหลนเล่นอะไรไม่ไม่น่ารักแม่แหลน
น้ำกลัวมัน
หาสายทองเดี๋ยวเออเออ
อือ
สายทอง
โดนไม้เรียวทรายทองด้วยทรายทองตีไม้เรียวแล้ว
มีไม้เลี้ยวด้วย <laughs> ไหนเล่นอะไรลูกเล่นอย่างนี้บ่ อืม เล่นคูณเล่นคูณ อืมอย่าไปเหยียบมามานี่มา
โอ้ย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 ถอยถอย ถอย
ออกมาออกมามา
ออกออกออก
ไปไปไป
อืม
ไปไปไป
อืม มามือมามาไปสนามมา เล่นสนามนะเขาบอกให้เล่นสนามนะ เล่นสนามโล่งๆนะ
เอากลับบ้านดีกว่าปะในเวลากลับบ้านแล้วพอดีละ
กลับบ้านหน่อยไป
อืมกลับบ้านดีกว่า
ไปแล้วมา
กลับบ้านกลับบ้านนอนแล้วกลับบ้านนอนแล้ว กลับบ้านนอนแล้วกลับบ้านนอนแล้ว
มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นมา มาแล้วมามาแล้วมากลับบ้านมา มาเด้อมา
ป้าป้า
กลับมามาลุ้นมา
จะไปไหนน่ะ <laughs> ไม่ไป
ไปเลยปล่อยไปเลยไปไหนก็ไปลงไปสนามเนี่ยลุงๆขึ้นไปเลยในสนาม
มาทำไมทางสนามโรงเรียนมาเตะบอล มันจะมาเตะบอลบ่นี่ จะมาเตะบอลบ่คะ กินหญ้าหน่อยนะกินหญ้าสนามโรงเรียนวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะแม่แม่จ๋า อาทิตย์สายสาย นะคะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องทรายทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บายบายจ้าจะไปไหนนี่เดินเร็วแท้นี่ <laughs> ดูเดินดูเดินเด้อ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 ถูต้นกระเดาแล้วนี่